สบายดีสวัสดีครับสำหรับตัวในศูนย์อยู่ที่บริเวณผังตรงกันข้ามกับ กรมอู่ทหารเรือนะครับผม วันนี้เป็นวันที่ สิบ ตุลาคมนะครับ ก็พาทุกคนมา ชมการ ฝึกซ้อมเรือพระราชพิธีนะครับผม ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สิบเป็นครั้งสุดท้ายในการ ซ้อมย่อยนะครับผมแล้วก็จะมีการ ซ้อมใหญ่ในวันที่ สิบห้าแล้วก็วันที่ยี่สิบสองนะครับผม นี่นะครับก็จะมีผู้คนมา ชมการฝึกฝึกซ้อมกันเยอะจริงๆนะครับผม แล้วก็จะมีชาวต่างชาติมาก็เยอะนะครับส่วนมากจะเป็น พี่ๆคนไทยเองนะครับมารอชมการฝึกซ้อมที่ว่าการฝึกซ้อมนี้ก็คือ มาเรามาชมกันเลย นี่ครับก็จะมีชาวต่างชาตินะครับฝรั่งชาวจีนก็มีนะครับผม ส่วนมากเยอะสุดเลยจะเป็นพี่ๆคนไทยเองนะครับก็ถือว่าดีมากๆ นี่ครับผม จะเห็นได้ว่ามีผู้คน โดยเฉพาะชาวไทยเองแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับผมให้ความสนใจในการใจที่จะมา รับชมกันเป็นอย่างมากเลยทุกคน นะครับ นี่ครับอยากให้ทุกคนดูบรรยากาศนะครับคนเยอะมากครับ นะครับชาวต่างชาตินะครับที่เขามา ได้มาแบบ มาชม สิ่งที่ มีหนึ่งเดียวในโลกนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ คนเยอะจริงนะครับ ไม่อยากจะนึกภาพวันจริงว่าจะขนาดไหนนะครับผม นะครับ วันซ้อมใหญ่นี้อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนที่แบบ ว่างนะครับผมนะว่างจากงานนะอยากให้มาดูให้มาชมกันวันซ้อมใหญ่เขาจะมีการแบบ แต่ง อ่าแต่งเต็มยศน่าจะเต็มยศนะครับผมดูครับ สวยจริง นะครับผม วัน ซ้อมใหญ่นะครับสิบห้าและก็ยี่สิบสองนะครับผม สามารถมาชมได้ได้จาก จากสะพานพระรามแปด มาถึง ท่าเรือพระอรุณนะครับสองฝากฝั่งเลยนะครับผม นะครับตอนนี้เรือ อนันตนาคราชก็มาแล้วนะครับผม มาแล้วครับผม เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์
บน เรือแข่ง แข่ง เรือ ดัง พระเมื่อสา พรัง กลางสาย ชน เรือ ชาย ชาย ลาย ล้น ยน เรือ กิ่ง ริง เรา ตา
ของจริงเวลานี้